สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พา มาเดินอีกมุมหนึ่งแถววัดปากน้ำภาษีเจริญนะ ชุมชนเลียบคลอง นะก็จะมีทางเดินแต่ว่าก็ลึกลับหน่อย <laughs> มันจะมีป่าหน่อย คนที่ไม่เข้าเดินไม่ค่อยเดินกันเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูมุมมอง จากตรงคลอง เพื่อดูองค์พระนะ ดูมองไปที่ องค์พระจะเห็นหรือเปล่าฝั่งนี้เดี๋ยวลองดู มุมนี้ถ่ายมองเห็นองค์พระไหมเนาะ
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นครับ นอกจากต้องเอาเรือไป เอาเรือไปได้
อ๋อมันได้มุมนู้นเนาะ ไปตรงนี้ก็ไม่มุมนี้ก็ไม่เห็นนะ
ไม่ได้ครับ
ไม่มีเห็นครับ
น่าต้องเรือเรือเหมาว่าหัว
ต้องต้อง
ต้องต้องฝั่งตรงนู้นเลย
ต้องฝั่งนู้นเลยครับเรือเป็นเรืออย่างเดียว
ใช่ครับ เรืออย่างเดียวหัวหัวหนึ่งสามร้อย
อ๋อ
หัวหนึ่งสามร้อยจะไปได้ครึ่งชั่วโมง
เขาไปถึงไหน
ไปไปที่ไหนนะวะพี่พี่อ่ะ
ก็
พาชมคลองเนี่ยนะ
ถ่ายรูปหน้าองค์พระ แล้วเข้าไปข้างในแล้วก็วนออกมาแล้วก็ถ่ายรูปข้างหลังองค์พระ
อ๋อ
แล้วก็จะให้ตกน้ำได้
ได้หมดเลย
ได้
อ๋อมานะ โอเค
ก็คือ ในคลองนี่ทางทางเส้นได้ยาวเลยพี่
อืม
ถึงวัดลาดป่ะพี่มินลาดรถถึงปะ
วัดใหม่ยายนุ้ย
ไม่ใจถึงวัดใหม่ยายหน่อยพี่เพื่อกะ ก็คือถ่ายองค์พระถ่ายอะไรได้หมดเลยเก็บรูปได้หมดเลย
อ๋อโอเคโอเค ขอบคุณครับน้องไปตรงนี้คงมองไม่เห็นเออ
แต่ถ้าตรงนี้มองไม่เห็นพี่มันมันทึบ
ใช่ไม่มีมุมไหนที่ถ่ายเลยนอกจากมีสองอย่างไม่โดรนก็เรือนี่แหละพี่บินโดรนกับเรือ
อืมอ๋อ
ที่นี่ไม่ให้บิน
เดี๋ยวนี้ไม่ให้บินแล้ว <laughs> โอเคครับขอบคุณครับน้อง เข้าไปถ่ายที่วัดในวัดกันดีกว่านะ มุมนี้ก็จะมีสะพานนะตรงนี้ กำลังทาสีเลยสะพาน สีแดง วัดครับ กำลังทาสีเลยเพื่อน